รู้หรือเปล่าว่าพวกมึงสองคนต้องเดทกัน
แบบเป็นร้านแบบบรรยากาศแบบ rooftop อะไรเงี้ยแบบเวลากลางคืน
โรแมนติกหน่อยๆ มุมแบบมีมุมนั่งสบายๆอะไรเงี้ย
ไม่ต้องแบบหรูหราขนาดนั้นก็ได้แค่แบบบรรยากาศมันได้แบบมี
ไฟสีเหลือง
สวัสดีค่ะบิวอี้วันนี้รู้หรือเปล่าว่าพวกมึงสองคนต้องเดทกัน ใช่วันนี้ภายใต้ในคอนเซ็ปต์ชื่อว่าคอนเซ็ปต์บิวอี้แฟนกันใน1 วัน มันมีหลายๆคนเขา
อุ้ย
request มาว่าแบบ ถ้าพี่บิวพี่อี้เขาลองเดทกันจะเป็นยังไง
อันนี้ใคร request
คน request คือกู เราหาคำที่เรียกกันเองดีว่าแบบว่าถ้าเกิดแบบในแฟนเขาจะเรียกกันยังไง
เรียกอะไรอ่ะก็เรียกแบบปกติ
เตงอะเตง
ไม่เต
ตัวเองเนี่ยเห
ง
บี
รอ
ไม่บี
อ่ะมึงให้กูหน่อย
เรียกปกติก็แบบที่รักเลย
ไม่มึงที่รักไม่ปกติ
หรอ
ปกติก็เรียกเธอปะเธอเธอเขาเธอเขา
คนปกติก็เรียกว่า เธอ เออ
วันนี้ขอไปแบบสรรพนามแทนตัวเองว่าเป็นเธอกับเขา ได้ไหม
เธอมาได้
ได้
ได้ไม่ได้พวกมึงข่มขืนกันวะ อันนี้เสื้อคู่จ้า
จ้า
ครับ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านสมิโอด้วยนะจ๊ะ
เย้
เย้
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเรา
ไม่มี
โอ้ยอยากได้สีกลม <laughs> ขอได้ปะ
ไม่ให้ชอบสีน้ำเงินอ่ะ
โอ้ย พี่ก็ชอบ ขอ
อ่า
เดี๋ยววะ
เออก็ได้
เออก็ได้
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมตัวไปออกเดทกันดีกว่าไป
ไป
ไม่ เราถึงแล้วไง
วันนี้เราก็มาเดทแรกกันนะครับวันนี้เขาก็จะพาตัวเองมากินข้าว
เป็นอะไร เขินเหรอ
พูดเขากับตัวเองก็
เขินแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
จับมือกันดิลองจับมือกันดิ ไม่เลย
มึงทำธุรกิจกัน
ยังไงอ่ะจับยังไง
นี่เหรอ
ยังไงนะ
ก็วันนี้พา
มาเตงเอาสรุปเอาอะไรก็ได้เขาแกก็ได้เออ
เธอ วันนี้เขาก็พาแกมา <laughs> วันนี้เขาก็พาแกมาร้านชอเชอร์คอฟ ก็เป็นแบบร้านข้าวสไตล์คาเฟ่นะฮะก็
อืม มีขนมหวาน
มีขนมหวานแล้วก็มีข้าวมีเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ แกอยากกินอะไร
แล้วแกอยากกินอะไรอ่ะ อยากกินอะไร
อยากกินข้าวอยากกินข้าวก่อน
มันมีอะไรที่น่าสนใจไหม
เขินมึง ดูมันเขินดิ
วันนี้ก็เป็นเดทแรกใช่ปะก็
ใช่
ของมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เดทแรกเลยเหรอ
เออทีมงานครับ นี่
อ๋อ
ดอกกุหลาบสีขาว
ครับผม
รับสิ
โอเค
ก็ดอกกุหลาบสีขาวแทนความหมายว่าความรักอันบริสุทธิ์
เย้ โอเค
โอเค
ขอบคุณครับผม
เอาวางไว้ แถวนี้กันก็ได้
ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำเป็นแบบกิจกรรมระหว่างรอกับข้าว
ครับ
พร้อมครับ
<laughs>
เริ่ม
<laughs> นิ่งก่อนนิ่ง เดี๋ยวป่ะ
หนึ่งวินวะ
เบิกไม้บรรทัด
ดู
จะเห็นเลยนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึง
เลยอ่ะ
ไม่ถึงนับอันสั้น
นับอันนี้
นับอันสั้นดิไม่ถึง
นับอันสั้นใช่ไหม
ไม่ได้ต้า
ไม่ได้
สองอย่างคือจะกินใหม่หรือจะ
จะโดนทำโทษเลย
ให้โอกาส
มันไม่โดนหรอกคิดมาก
เราต้องเอาเรา
อืม
เอาไว้กับพี่เลยนะเราเนี่ย
เราทู
หนึ่งสองสาม เอา
เฮ้ยเหลือเยอะกว่าเดิมอีก
ไม่เมื่อกี้เอามา
ยังเหลืออยู่
อ่ะถ้าสู้ก็สู้อ่ะสู้ก็สู้มา สู้ก็สู้มา
ถึงป่ะไม่ถึง
ให้กาให้ระยะ
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
อันนี้อีว่าได้
อืม
พี่ว่าไม่ได้
อีว่าได้
อีว่าได้ชัวร์ชัวร์ว่าได้ไหม
ละเอียดกว่านี้เหรอ
แอบเล็มก็แอบเล็ม
วัด
เร็วๆมันต้องสั้นที่สุดเบบิว
อีกทีนึงเรียกกันอีกทีนึง
หนึ่งสองห้า
ไม่ถึงแล้ว
โอเค
อาวัดค่ะ
ได้
ไม่ถึง
โอเค อันนี้ก็เป็นเกมแบบกระชับความสัมพันธ์รู้สึกสนิทกันมากขึ้นไหมคะ
โอ้สนิทตั้งนานแล้ว
เอ้ยต้องบอกก่อนว่าเกมในวันนี้ชิต้าแบบให้เวสาวๆเลยเป็นไงบ้างคะเกมนี้
เอาเองชุบ
ยิงชุบ
ตรงนี้
แปะบนหน้าพี่บิวอะพี่ชีแปะไหม
โอเคอยากไปตรงไหน
เลือกแปะ แล้วแต่เลยคุณอยากให้อี้ไปใช้ปากตรงไหนบนหน้าเขา10 วิต้องเอาออกให้หมด5แผ่นทำไม่ได้เจอบทลงโทษ
พร้อมแล้ว
5 4 3 2 1ไป ไป5 วิแล้วค่ะ 7
ไอ้เหี้ย
8 9 10หมดเวลา
เอ้ย เจ็บ
หมดเวลาแล้วค่ะมันไม่ทันค่ะคุณโปรดิวเซอร์
ทำยังไงครับผม
อี้ต้องโดนทำโทษแต่ไว้ก่อนเดี๋ยวทำโทษทีเดียว
แกพร้อมหรือเปล่า
แกพร้อมหรือเปล่า
แล้วแกพร้อมไหม
พร้อมมา 1
5 4 3 2ไป
2
อุ้ย
ใช้เวลาไปเพียงแค่8 วิเท่านั้นนะคะผม
โอ้ มึงลุกแรงมาก
ทำเวลาไง
ประเด็นคือมึงไม่อยากโดนทำโทษขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ยี่ก็แพ้อยู่ดีว่ารอบแรกอ่ะ
เออ
อี้อยากเป็นคนหอมหรืออยากเป็นคนโดนหอมคะ
เป็นคนโดนหอมก็ได้ครับ
บิวว่าจะหอมตรงไหนของอี้ดีคะ
เออ
กระหม่อมฮะ
กระหม่อมอ๋อ
เพราะว่าอะไรครับผม
ไม่รู้ว่ามันดูนุ่มดีอ่ะ
โอเค 5 4 3 2
ได้ นานึนช่วย
1
2 3 4
หมดแล้ว
5
5มึงเหมือนมึงหอมลูกหอมหลาน
เอ้า ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มึงให้พรน้องเหรอ เพียง
พระอาจารย์
ตอนดีๆนะลูก
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้พวกเรามา acting กัน ขออนุญาตบีบวาซาบิเทไว้เลยทั้งคู่
น่าจะต้อง
โอ้เยอะอยู่นะ
กันแบ่งกันแบ่งกัน
โอ้มันเยอะนะเนี่ย
เขี่ยกันเขี่ยกัน
อะไรพี่บิวอะไรเนี่ย
อ่า
เอ อ
มึงนี่คิด โกงตลอดเวลาโกงตลอดเวลา
อ่ะเธอเริ่มก่อน
โอเคเขาเริ่มก่อนนะ อะไรวะ
อันนี้ได้ ทำเองโดนกินเองนะวะ
อย่านี่ยังไม่บอกเริ่มนะนี่ยังไม่บอกเริ่มนะ
ยังไม่ได้พูดเลย
3 2 action
ฉันจะไล่ตามทันไหมนะ ในโลกใบนี้ที่ไม่มีเธออยู่
1 2 3 4 5บิวแดกวาซาบิ
แตะได้ปะ
ตาอี้ action
หน้าตาดีไหมไม่รู้แต่ที่รู้อยู่ อะไรวะลืมอ่ะ
มึงกินเข้าไปไหนแหละ กิน
มันขึ้นสมองอ่ะ
โอเค
มันคือคำว่าอะไร
ความรักเหรอมันขึ้นสมอง
เฮ้ยไม่ใช่
วาซาบิ
พร้อมแล้วมองตาครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
3 2มา
จะสอบอ่ะต้องใช้2B แต่ถ้าอยากมีชีวิตดีๆอ่ะใช้2เรานะ
อี
เรียบร้อ
กินเลยกินเลยอยู่ยังไม่ได้ตลกอ่ะ
ย ตลก
มาอี
ตายี่
เราอะเล่นเกมไหนเคยชนะกับเขาบ้างไหม Action
สายตามันชักเบลอๆมองเห็นใครเป็นหน้าเธอหมดเลย
มึงกินกันทั้งคู่เลย
พี่นะ
มึงกินกันทั้งคู่เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ มึงขับกันทั้งคู่
พอมันพูดประโยคแรกผ่านไปใช่ปะประโยคที่สองกูเริ่มลุ้นละจะรอดเพราะว่ามองเห็นใครกูหลุด แล้วสายตามันล็อกแรกอ่ะ
ก็เนื่องด้วยที่แบบว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของทั้งสองคนทีมงานก็เลยสั่งอาหารให้มากินด้วยกันสปาเกตตี้ผัดขี้เมา อันนี้กินด้วยกันวิธีการกินก็คล้ายๆป๊อกกี้แหละช่วยกันป้อนช่วยกันกินเนาะ
ยัดเยียดเก่งมาก อืม กินเอาไว้
แต่วิธีการกินที่ถูกต้องของกูไม่ใช่อย่างนี้
อร่อยปะ
อีครับ บิวเข้ามาใกล้ๆมา
อืม ให้กิน
ฮัลโหล
ปากชมพู
อืม
สถานีห้วยขวาง ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ห้วยขวาง Station. Please mind the gap between
เป็นคนตลกเราชอบคนที่แบบมอบความสุขให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมีพลังบวกมากกว่า
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรอะ เราใส่ใจ แล้วก็คิดเยอะว่าแบบเขาจะถูกใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราก็จะมาดินเนอร์กัน
ใช่แล้ว
บน rooftop นะครับร้าน Legend Roof Bar อยู่ท่ามกลางแสงสีของเมือง
บรรยากาศ ใช่
แล้วก็มีฟ้าแลบอยู่แพรมๆอยู่ข้างหลัง
ลมเย็นๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า
หิวยัง
หิวแล้วท้องแบบร้องแล้วเนี่ย
พอมาดินเนอร์กันก็อยากรู้ความรู้ใจกันหน่อย จะให้สั่งเมนูกันคนละหนึ่งเมนูให้กันละกัน
ได้แล้ว
อะไร
เธอห้ามดูนะ
เลือกก่อนเลยเธอเลือกกันเลย
อ่ะเธอเลือกก่อนรู้ป่ะทำไมคนเราต้องมาออกเดทกันรู้ป่ะ
ได้
สร้างความสัมพันธ์ไง
อืม ใช่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเลย
ใช่ นี่ก็คือเมนูที่ทั้งคู่สั่งให้กันและกัน
ใช่
ใช่
บิวสั่งอะไรให้น้องบ้าง
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู แล้วก็เป็นกุ้งแช่น้ำปลา
แล้วโจอี้ครับ
อีเอาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับแล้วก็
เอ้ย
ข้าวปลา
ข้าวสวยหนึ่งจาน
โอเคไหมพึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับไหมคะ
พึงพอใจครับผม
พึงพอใจมาก
พี่ก็มีของขวัญมาให้พี่บิวเหมือนกันครับผมแบบว่าทำเองเลยเป็นแบบ handmade
เฮ้
ตั้งใจทำมากอันนี้ครับผม
ย
เป็นภาพวาดแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่
เฮ้ย
รู้ที่ไหน
แล้วรูปที่ชายหาด
รูป ใช
ใช่
ที่เราไปถ่ายที่เกาะหมากด้วยกันก็เพราะว่าเป็นรูปที่ทำความรู้จักกันที่นั่นเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นความทรงจำดีๆอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ <laughs> จะร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ๋อโอเคโอเค
จริงไหมเนี่ย
พี่ก็มีเหมือนกัน
จริงเหรออืม
ชึบ อ่ะเปิดเอง
ครับ
ไอ้ยายายาว
อ้า ว หมวกเอ้ยอยากได้พอดีเลยอ่ะ
เฮ้ย เห็นอี้ชอบใส่หมวกไง
อ๋อ
ขนาดวันนี้แบบไปเดทด้วยกันแบบอี้ก็ยังใส่หมวกเลยไง ก็แบบเห็น
น่ารัก
อี ไปเข้าป่าไป
เฮ้ย เอาจริงวะจะซื้อเว้ย
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวจะเอาซื้อจะใส่ไปทะเลแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ
เอ้า
ก็พอดีเลยอ่ะ
เอ้ยเขิน
เอ้
เฮ้ย
เลยอ่ะ
ย อันนี้ไงซื้อมาให้แล้ว
ดีใจไหม
ครับดีใจมาก
ก็จำวันแรกที่แบบเราซื้อของให้กันป่ะ
เออ คือตอนนั้นเรายังไม่รู้เนาะแต่แบบพี่บิวอ่ะจะชอบอะไรอะไรเงี้ยก็เดาด้วยเซนส์ล้วนๆเลย
อืม
แต่ว่าพอเรามาทำรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาทำแบบบิวอี้ด้วยกันแล้วก็รู้จักกันเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกของมันก็จะมีคุณค่ามากขึ้นเอ
อ๋อเอ้ย
อเพราะว่าเรารู้จักกันเยอะขึ้น
นั่นนี่ก็เป็นแบบเรื่องราวดีๆสำหรับเดทวันนี้ที่เราเป็นแฟนกัน1 วันนะครับ
ใช่
ประทับใจไหม
ก็ประทับใจนะ
อืม
เรารู้สึกว่าความรักอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่แบบว่าชายหญิงหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่รู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่า happy อ่ะมันก็โอเคแล้วเนาะพี่บิว
การอะไรเงี้ย
ถ้ามันคุยแล้วรู้สึกว่ามัน match กันก็โอเค
วันนี้บิวอี้ก็หมดเวลาลงแล้ว
ใช่
พวกเราก็ขอลาไปด้วยภาพมุมสวยๆแล้วก็ดินเนอร์ของเรานะครับ
แล้วก็กับข้าว อร่อยอร่อย
ใช่
ใช่แล้ว
และถ้ามีโอกาสไว้มาเจอพวกเรากันใหม่กับบิวอี้นะครับ
ครับผมเราเจอกันนะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง
อามาเต Channel
A-MA-TE Channel แล้วก็มีเพจบิวอี้ด้วย แล้วก็
ใช่
IG อย่าลืม
IG บิวอี้นะครับ
บิวอี้ครับ
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ นะครับ บ๊ายบาย